ชนชั้นนำของประเทศค่ะ
มันกินไหน
วันนั้นเป็นวันปีใหม่ ลูก
กินอะไรป้อนกินอะไร
ก็ไปเที่ยวผับแถวเอกมัยเสร็จแล้วก็เกิดเพลิงไหม้
กินอะไร อะไรนะอะไรอ่ะ
เขาก็เสียชีวิตที่นั่นเลย
คืนนั้นเราทราบข่าวทางทีวีอะค่ะ แล้วก็รู้สึกตกใจมากก็เลยรีบตรวจสอบรายชื่อผู้เสียชีวิตค่ะ
ชอบกินผักไหม
วันนึงมีคนมาบอกว่าลูกสาวได้ทำประกันภัยไว้
กินผัก
เราก็ไม่รู้เพราะว่าลูกสาวไม่ได้บอก
เราเป็นฝ่ายติดต่อให้คุณแม่เนี่ยมารับค่าสินไหมทดแทนค่ะ
ลูกงอนเลยวันนี้ไม่ให้ แล้วก็ถึงว่าเขาจะทำให้เรา
ใจเขาใจเราคือสิ่งที่เรายึดมั่นค่ะ
กรุงเทพประกันภัยให้คุณเกินกว่าทั้งความคุ้มครองและใจ
IM แชทเทพคือสุดยอดนักแชทผู้มี500เทพ หนึ่งสนุกเกินข้อความ
เอาอีกไหม
ส่งสมรรถภาพเสียง สาม
อ๋อมันมีเยอะๆลูกกินได้ นั่นได้เยอะค่ะ
เปิดหูตาค้นหาเพื่อนโอ้โห
อร่อยไหม
หมายตาคอยดูรหัสแชท
กินแตงไหมกินแตงไหม เอาแตงไหม
เข้าใจ วัยรุ่นต้องการไรใหม่ IM แชทเทพประกาศแชทบนมือถือไอโมบาย
มีสเบดเผาที่สองรสชาติใหม่ อร่อยสดชื่นเต็มเต็มคำจากเนื้อส้มแท้ วันนี้
กินแตงมั่งกินแตงมั่ง
ผม
กินแตงมั่งแตง
อาฟาเคบัสเตอร์หรือชุดรับ iPad 2 เพียงส่งสติ๊กเกอร์พร้อมชื่อที่อยู่เข้ามา วันนี้ถึง 30 กันยายนนี้หอมถือเมียตลอดทาง
ไปทำอะไรมาเปลี่ยนไปเยอะเลยอ่ะ ก็นี่ไง มันกินอะไรอ่ะ
กินปลามั่งกินปลาเนี่ยปลา กินปลามั่ง กินปลาไหม กินกับแตงกินแตงก่อน กินแตงก่อน
ไม่เคยคาดคิดคาดฝันนะคะ เป็นละครเรื่องแรก ต้องขอบคุณวิศักดิ์คลินิกค่ะ เกินความคาดหมายมากๆ บอกภาพได้เลยค่ะ เพราะว่ามั่นใจว่าผิวใสจริงๆค่ะ
ฮะ
วุฒิศักดิ์คลินิกเพราะความสวยรอไม่ได้
ตัวจริงของลิเดียค่ะ
ทุกครั้งที่มีหลังพวงมาลัยหัวใจของผมก็เหมือนหัวใจคนไทยทุกคน
ไม่ให้
อยากเห็นธงชาติไทย
ครับก่อน
เหมือนกับใครในโลก
ครับก่อน ครับก่อน
ผิวชั้นนอกของทารกบางจะเหลือเพียง ไมครอนสารเคมีที่มาสัมผัสอาจทำให้เกิดการระคายเคืองได้ง่าย แป้งเด็กโคโดโมะสูตร Extra One สำหรับรอยสิวบวมอ่อนโยนพร้อมอะแลนโตอินสารสกัดจากพืชธรรมชาติผ่านการทดสอบจากสถาบันเดิมสแกนเอเชียช่วยปกป้องผิวจากการระคายเคืองและกด และความเปียกชื้นแป้งเด็กโคโดโมะสำหรับ
อะไรเอ่ย
เลือกให้เหมาะกับวัย
อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยอะไรเขียวเขียวอะไรเขียวเขียว อะไรเอ่ย ไม่ให้ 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 ไม่ให้